สวัสดีครับผม เว็บไซต์มันสร้างขึ้นมายังไงนะครับ วิธีการสร้างเว็บไซต์เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการสร้างเว็บไซต์แบบง่ายๆนะครับ เริ่มต้นเราต้องสร้างไฟล์ index dot html ขึ้นมาก่อนนะครับ มันเป็นพวก text file ธรรมดานี่แหละฮะวิธีการสร้าง กดที่ช่อง search นี่ครับ type here to search นะแล้วก็พิมพ์คำว่า cmd ลงไป enter ครับ ก็จะมีหน้าต่างนี้ ใครไม่มีเครื่องใครไม่มีช่อง search start ได้ไหมนะ พิมพ์ start เนี่ยครับ แล้วก็พิมพ์ cmd ก็ได้ครับ เออ กด start แล้วก็พิมพ์ cmd ตรงนี้ก็ได้ อืม แล้วก็พิมพ์ อ่า cd desktop อ่า เสร็จแล้วก็ copy con ครับ copy con เอ่อ index dot html ครับ สร้างไฟล์ index dot html ขึ้นมาก่อนเลย ในไฟล์ index dot html หรือในเว็บไซต์ของเรานะฮะ มีคำว่า hello อยู่แค่นี้ครับ แค่ hello พอละ Ctrl Z ครับ save อ่า ก็จะมีไฟล์ index ขึ้นมาแล้วนะครับที่ desktop เราครับง่ายๆ อ่า ดับเบิลคลิกที่ไฟล์ index ของเรานะครับ ก็จะเห็นมันก็จะไปเปิดหน้าเว็บไซต์ hello ขึ้นมาแล้วครับ เนี่ยครับเว็บไซต์เสร็จแล้วครับ มีแค่คำว่า hello คำเดียวนะครับ จะแก้ไขก็ได้นะครับ คลิกขวาแล้วก็แก้ไขด้วย open with notepad นะ มันเป็น text file ธรรมดา ธรรมดาเนี่ยอ้าวผมเติม hello this is my first page นะฮะ เซฟไว้นะครับ แล้วก็มา refresh นะ hello this is my first page ถ้าต้องการให้มันขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ this is my first page ให้ขึ้นบรรทัดใหม่แบบนี้ นี่มันไม่ขึ้นนะ ใส่เบรกลงไปครับ เปิดแท็ก br refresh ครับอ่าก็ขึ้นบรรทัดใหม่ มันก็ทำตามคำสั่งนะครับ หรือว่าตรง title bar ตรงนี้นะฮะ มันเป็นชื่อไฟล์ index เราต้องการเป็นชื่อตามใจเราครับ เปิดแท็ก title ครับ แล้วก็ปิดแท็ก title อ่า นี่คือเว็บไซต์แรกของฉัน ฮ่าฮ่าฮ่าเซฟครับ refresh ครับแน่ นี่คือเว็บไซต์แรกของฉัน ฮ่าฮ่าเนี่ยครับ เว็บไซต์เสร็จแล้ว เสร็จแล้วหนึ่งเว็บ หน้าหลัก หน้าหลัก คราวนี้ <coughs> จะทำยังไงเพื่อให้คนทั้งโลก มากดดูที่ มากดดูหน้านี้ครับ หน้า hello this is my first page เราได้นะครับ เราก็ต้อง ไป ซื้อ อ่า ซื้อพื้นที่ครับ ซื้อพื้นที่ซื้อคอมพิวเตอร์สำหรับ ที่จะวางเว็บไซต์นะครับ ไปเช่าพื้นที่มาแล้วก็ซื้อโดเมน โดย ผมเปิด Google Chrome search หาครับ ราคา Hosting นะครับ Hosting น่าก็จะมีเว็บไทย Data Hosting Host Never Die z dot com ผมใช้ที่นี่อยู่นะครับ Hostatom ถูกไหม ลองดู z dot com นะ โอ้ เดือนละ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ปีละพันกว่าบาทแม่ถูกจริงๆ เจ็ดร้อย บาทต่อปี ไอ้โน่น ไอ้นี่ ไอ้นั่น แม่ราคาถูก มี เอส เอส แอล ด้วย อ้าว อ้าวโห ได้โดเมนใหม่ด้วย ถูกเฉพาะปีแรกว่าวะ ปีถัดไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ อืม คราวนี้ นะฮะ พอเราซื้อ พื้นที่มาแล้วนะครับ เราก็ต้องซื้อโดเมนด้วยครับ คือชื่อครับ ชื่อเว็บไซต์นะครับ อ่า ชื่อเว็บไซต์ โอ้ สามร้อยเก้าสิบ บาทราคามาเนี่ยครับ เนี่ยหาโดเมนตั้งชื่อว่าเราอยากได้ชื่อโดเมน ว่า อืม โปเตโต้ไวมัน ดอท คอม เนี่ยเราก็ค้นหาว่างไหมนะ เนี่ยยังว่างอยู่ครับราคา สามร้อยเก้าสิบ เราก็กดซื้อมาได้เลยนะครับ เนี่ยฮะก็มีซื้อชื่อโดเมนนะครับ แล้วก็เว็บโฮสติ้งนะครับ ที่เราต้องมีนะฮะสองอย่าง พอเราสมัครมาเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะส่งอีเมลสำหรับ เข้าใช้เว็บโฮสติ้งเรานะครับ พอเราได้อีเมล อ่า user สำหรับ อ่าเข้าใช้งานโฮสติ้งคราวนี้เราก็ไปดาวน์โหลด โปรแกรมที่เอาไว้ส่งไฟล์ index dot html เราครับ ไปที่เซิร์ฟเวอร์ของเราครับ เพื่อมันจะให้ออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมเปิด Google Chrome นะครับ พิมพ์ FileZilla ครับผม อืม เนี่ยฮะ FileZilla เป็นโปรแกรม เอฟ ที พี นะครับ Free เอฟ ที พี Solution File Transfer Protocol นะฮะมาถึงก็ดาวน์โหลดเลยครับ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดแน่มีรุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นโน้น เอารุ่นเนี้ยธรรมดาก็พอครับ กดดาวน์โหลดมานะครับ มันถามเซฟไปที่ไหน เราก็กดเซฟไปเลยครับ ผมโหลดมาแล้วนะครับ ดังนั้นผมก็ไปเปิดออยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด นี่ติดตั้งเลยครับ run agree อ่าเขาจะแถม Opera มาให้ด้วยนะครับจะเอาไหมครับ มันเป็นเบราว์เซอร์ครับ แบบ Chrome แบบ Edge อยากได้ก็ accept ไม่อยากได้ก็ decline ครับ แบบพวก Firefox นะครับ เอาไว้สำหรับท่องเว็บ next next อ่านี้ติ๊กถูกให้หมดก็ได้นะครับ จะได้ desktop icon FileZilla มาด้วยนะครับ Do not create shortcut ไม่เอา create shortcut มาให้เลย start FileZilla ครับ มันก็จะเปิดโปรแกรม FileZilla ให้เรานะครับ มาแล้วนะ พอเราได้ FileZilla มาแล้วนะครับ เราก็ต้องใส่ host username กับ password นะครับ ที่ตรงทาง hosting ส่งมาให้เราเพื่อเราเชื่อมต่อ ผมเคยเชื่อมต่อไปแล้ว กดเชื่อมต่อกด Quick Connect ครับ ผมเคยเชื่อมต่อไปแล้วนี่ผมใช้นี่ เป็น Quick Connect นะครับ มันเคยเชื่อมต่อไปแล้วมันจำไว้ อ่า คราวนี้พอเข้ามานะฮะ ก็จะเห็นอ่า local site นะครับ คือฝั่งคอมพิวเตอร์เรา remote site คือฝั่งคอมพิวเตอร์ที่เราไปเช่ามานะครับ มันก็จะมีไฟล์แล้วก็โฟลเดอร์นะครับ เหมือนในคอมเราเลยเห็นไหมเว็บไซต์เขาก็สำหรับอันนี้ผมทำเว็บไซต์ไว้ต้นคูณ ดอท คอม มันก็จะทุกครั้งที่ใครก็แล้วแต่พิมพ์ต้นคูณ ดอท คอม นะครับ มันก็จะมาเปิดหน้า index dot P H P นะฮะ คือไฟล์นี้ครับ จะมาเปิดไฟล์นี้แล้วไฟล์นี้ก็จะไปเรียกไฟล์นู้นไฟล์นั้นอันนี้ออกมาใช้อะไรประมาณนี้ อืม คราวนี้ผมจะออนไลน์ไฟล์ index อันนี้นะครับ อืม จะออนไลน์ตัวนี้ครับ ขึ้นไปออนไลน์อ่าผมต้องสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อนครับ คลิกขวา อ่า คลิกขวาตรง ตรงพวกไฟล์นี้นะ แล้วก็ create directory ฮะ แล้วก็พิมพ์ชื่อโฟลเดอร์ครับ เอาโฟลเดอร์อะไรดีครับ yes ก็ได้โฟลเดอร์มาแล้วครับ โฟลเดอร์ yes นะฮะตอนนี้ถ้าเกิดผม ถ้าผมไปที่เว็บไซต์ต้นคูณ dot com slash yes นะครับ มันก็จะไปเปิดต้นคูณ dot com แล้วก็ไปเปิดโฟลเดอร์ yes ขึ้นมาครับ ซึ่งในโฟลเดอร์ตอนนี้มันไม่มีอะไรครับ มันก็เลยเป็น server error four oh three forbidden คราวนี้ผมลากไฟล์ index ครับที่เราสร้างแล้วเนี่ยเนี่ยปกตินะถ้าเราเปิดเครื่องเรามันก็จะ hello this is my first page ใช่ไหม เราก็ลาก index เข้าไปครับในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะครับ ตอนนี้ก็ออนไลน์แล้วครับ อยู่ใน hosting เรานะครับ ที่มันเปิดออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คราวนี้ลองไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ต้นคูณ dot com slash yes นะก็คือมาที่โฟลเดอร์นี้ เด้อครับ มาแล้วครับเห็นไหมฮะ ก็จะเหมือนกับที่เราเขียนไว้นะครับ แต่ว่าไอ้ font title ไม่ได้เขียนเพราะว่าเรา เขียนผิดรูปแบบของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ไอ้ฟอนต์มันก็เลยยังกลายเป็นภาษาต่างดาว อืม ก็ ประมาณนี้ เนี่ยถ้าเกิดเราจะแก้นะครับ อย่างตัวนี้ไปแก้เปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษดู แล้วเดี๋ยวจะอัปโหลดขึ้นใหม่ๆ ไฟล์ index ครับ คลิกขวา ไม่ต้องคลิกขวานี่มันนั่นเปิดไว้อยู่แล้วนะครับ นี่คือเว็บไซต์แรกของฉัน เปลี่ยนเป็น title Hello world I love you all อืม ลอง คราวนี้ แก้แล้วนะ ลองเปิดดูครับ Title เป็น Hello World แล้วนะครับ ผมจะเอาไฟล์ index เข้าไปที่ host ของเราฮะ อ่าเขาถามว่ามีไฟล์ index เก่าอยู่ทำไงครับ บอก overwrite ไปเลยครับ เขียนทับไปเลย นี่ครับ ไฟล์เว็บไซต์ต้นคุณ dot com ในโฟลเดอร์ yes นะครับ เอฟ ห้า ครับ แบมเป็น hello ฮะ I love you all dot com ก็ เนี่ยครับเว็บไซต์ก็ เป็นการลากไฟล์เข้าไป อันนี้เป็นวิธีพื้นๆบ้านๆบ้านๆขำๆเราก็ได้เว็บไซต์ คราวนี้เราจะใส่รูปใส่อะไรไป จะตกแต่งเว็บไซต์ให้มีเนื้อหาถูกตามใจเรา เราก็ต้องไปเรียน เรียนไอ ภาษา เอช ที เอ็ม แอล ครับเนี่ยมี ที่ ดับเบิลยู สาม School นี่ก็ได้นะครับ เป็น เว็บสอนเขียน เอช ที เอ็ม แอล ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอน เขียน เอช ที เอ็ม แอล ให้ ต่อไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ อ้าว disconnect